และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
อุบัติเหตุจากการขับรถชนต้นไม้ก็นับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการเสียชีวิตที่ไม่ควรมองข้าม เพราะว่าหากรถเสียหลักหลุดออกจากถนนและชนต้นไม้ด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงปะทะจากการชนจะเทียบเท่ากับรถนั้นตกจากตึกที่สูง ห้า ชั้น และจะมีความรุนแรงมากขึ้น ถ้าหากว่ารถพุ่งชนต้นไม้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเท่ากับรถตกจากตึกสูง สิบสาม ชั้น การปลูกต้นไม้ริมถนนที่ถูกต้องตามหลักความปลอดภัยจะต้องเว้นพื้นที่ข้างทาง โดยปราศจากสิ่งกีดขวาง ซึ่งเรียกพื้นที่ดังกล่าวนี้ว่าเขตปลอดภัย และจากการศึกษาก็พบว่าการเพิ่มระยะปลอดภัย หรือระยะห่างอุปกรณ์ข้างทางเพียง หก เมตร จะสามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้มากถึงร้อยละ สี่สิบสี่ กรมการขนส่งทางบกกำหนดให้รถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุกสิบล้อขึ้นไปที่จดทะเบียนใหม่ทุกคันต้องติดตั้ง จี พี เอส ที่เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้บริการ มั่นใจทั่วไทยรถใช้ จี พี เอส ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ